สนับสนุนโดยค้นหาเบอร์มงคลเฉพาะคุณ เช็คเบอร์คุณได้เลยที่ ดี แท็ก รักวุ่นวุ่นหุ้นส่วนชีวิต ซีรีส์คู่รักมือใหม่อยากซื้อหุ้น จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter พลังเย็นสูงสุด สามหมื่นหกพัน บี ที ยู
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการล็อกข้อมูลล็อกข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยข้อมูลที่ถูกล็อกเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลประวัติส่วนตัวเป็นข้อมูลของกลุ่มงานเวชระเบียนซึ่งมีประวัติของคนไข้อยู่ในนั้นซึ่งเมื่อวานนี้ทางโรงพยาบาลก็ออกมาชี้แจงออกมาแถลงแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกรณีข้อมูลถูกโจมตีและถูกล็อกด้วยมัลแวร์ชนิดหนึ่งนะครับโดยมัลแวร์ชนิดนี้มีชื่อว่า ransomware ตัว ransomware เนี่ยมันจะทำการล็อกข้อมูลในระบบนี้ แล้ววิธีการจะปลดล็อกได้ก็ต้องมีรหัสทีนี้นี่แหละครับไอ้ตัวนี้จะต้องจ่ายเงินเป็นค่าไถ่เพื่อ เพื่อทำการปลดล็อกข้อมูลตัวไวรัสตัวนี้จึงได้ขนานนามว่าเป็นไวรัสเรียกค่าไถ่ที่เกิดขึ้นกับโรงพยาบาลสระบุรีแล้วก็ต่อเนื่องมาวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์ล่าสุดที่นั่นเป็นอย่างไรเพราะว่าต้องยอมรับว่าหลังจากระบบถูกแฮ็กถูกล็อกเอาไว้การทำงานกระบวนการต่างๆในโรงพยาบาลก็เปลี่ยนไปพอสมควรขณะเดียวกันวันนี้ทำความรู้จักตัว ransomware ที่ว่าว่ากระบวนการการทำงานของมันเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ติดตามทั้งหมดกันนะครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยรายงานพิเศษนะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากระบบของโรงพยาบาลถูกล็อก เวลานี้ใครที่มีความจำเป็นจะต้องไปใช้บริการที่โรงพยาบาลสระบุรีก็อาจจะต้องเผื่อเวลาหน่อยไปติดตามเรื่องราวทั้งหมดจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
โรงพยาบาลสระบุรีเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดมีภาระหนักการให้บริการซ้ำสากการให้บริการซ้ำเติมอีกหลังจากเมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณตีห้าครึ่งมีคนร้ายส่งแรนซัมแวร์หรือไวรัสเรียกค่าไถ่เข้ามาในระบบซึ่งก่อนหน้านี้หลายโรงพยาบาลก็เคยถูกโจมตีในลักษณะนี้แต่ไม่หนักหนาเท่ากับโรงพยาบาลสระบุรีเพราะณตอนนี้ระบบคอมพิวเตอร์ถูกล็อกฐานข้อมูลเป็นลักษณะการจับตัวประกันทางออนไลน์คือเวชระเบียนประวัติผู้ป่วยของโรงพยาบาลสระบุรีย้อนหลังไปสามปีโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส ส่งทีมงานไปตรวจสอบว่ามีการนำชื่อหรือประวัติคนไข้หรือเลขทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชนไปดำเนินการในลักษณะเสียหายหรือไม่ ข้อมูลและสามารถช่วยนำข้อมูลบางส่วนกลับคืนมาได้แล้ว
นะหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น ระบบเครือข่ายสาธารณูปโภคของรัฐนะครับธนาคารต่างๆเนี่ยก็มีการถูกทดลองเข้ามาอยู่เรื่อยเพียงแต่ว่าเขามีระบบการป้องกัน ที่ดีนะครับแล้วก็มีการเตรียม ระบบรองรับไว้นะครับผมเข้าใจว่าของโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะไม่ได้มีระบบ เตือนหรือรองรับไว้มากนักนะครับก็เลยทำให้อาจจะถูกเข้ามาเจาะข้อมูลได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นบทเรียนนะครับหลายๆหน่วยงานที่มีข้อมูลที่สำคัญเนี่ย การเข้าถึงข้อมูลก็เป็นเรื่องสำคัญการปกป้องคุ้มครอง การ ป้องกันต่างๆเนี่ยนะครับทางกระทรวงดิจิทัลจริงๆเราก็มีหน่วยงานที่ ใช้ชื่อว่า เอ็ดด้า นะครับก็เป็นหน่วยงานที่ช่วยแนะนำนะครับแล้วเข้าไปช่วยวางระบบ
สำหรับแนวทางการกู้ข้อมูลของโรงพยาบาลสระบุรีนายแพทย์อนันต์กนกศิลป์ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้ข้อมูลว่าทางเลือกแรกคือติดต่อเจ้าของไวรัสเจรจาขอรหัสผ่านมาปลดล็อกระบบแต่ก็เป็นเรื่องยากเพราะต้องใช้เงินค่าไถ่ถึง หกหมื่นสามพัน ล้านบาทเพื่อแลกกับรหัสกู้ระบบคืนแต่ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าจะได้ข้อมูลคืนอีกแนวทางหนึ่งคือสร้างระบบใหม่ใช้ข้อมูลที่สำรองไว้อาจสูญเสียข้อมูลบางส่วนและใช้เวลาเป็นสัปดาห์กรณีองค์กรใหญ่ระหว่างนี้ทางโรงพยาบาลสระบุรีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่มาติดต่อกับโรงพยาบาลนำบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวมาด้วยทุกครั้งรวมทั้งนำยาและประวัติผลการตรวจของแพทย์มาแสดงกับเจ้าหน้าที่จนกว่าระบบจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติด้านนายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต สนับสนุนเซิร์ฟเวอร์และซอฟต์แวร์ที่จำเป็นเพื่อให้โรงพยาบาลสระบุรีได้สร้างระบบให้บริการประชาชนโดยเร็วร่วมกับการใช้ระบบ manual ให้บริการผู้ป่วย
ย้ำอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลที่ถูกล็อกเอาไว้ที่ถูกไวรัสเรียกค่าไถ่นี้โจมตีเป็นข้อมูลที่อยู่ในกลุ่มเวชระเบียนเป็นประวัติย้อนหลังของผู้ที่เข้ามารักษาพยาบาลที่นี่ย้อนหลังไปสามปีทีนี้ก็อาจจะเกิดผลกระทบหน่อยสำหรับผู้ที่ไปใช้บริการที่โรงพยาบาลนะครับแต่ยืนยันว่าไม่ใช่ข้อมูลในการรักษาพยาบาลของคนไข้ทั้งหมดของโรงพยาบาล ขณะเดียวกันตัวเลข หกหมื่นสามพัน ล้านบาทที่จะเอาไปใช้แลกกับรหัสเพื่อปลดล็อกก็คงจะเป็นเรื่องยากหลังจากนี้ต้องวางแนวทางกันต่อว่าจะดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่ว่าจะแก้ไขปัญหาได้ก็ต้องเรียนรู้และก็เข้าใจนะครับว่าตัวแรนซัมแวร์ที่ว่านี้มันมีคุณสมบัติอย่างไรมีวิธีการอย่างไรวันนี้เรามีข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญมาฝากกันครับ วันนี้เราได้ข้อมูลจากนายปริญญาหอมอเนกนะครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการ ซึ่งท่านอยู่ในคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ก็ได้อธิบายถึงตัวระบบที่มีชื่อว่า Ransomware นะครับ Ransomware ที่ใช้เรียกค่าไถ่โรงพยาบาลสระบุรี โดยคาดการณ์ว่ากลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยอาจจะส่งเป็นลิงก์ข้อมูลผ่านทางระบบอีเมลเข้ามา ในอีเมลของคนในโรงพยาบาล หรือว่าอีเมลของเจ้าหน้าที่ที่อาจจะเปิดเว็บไซต์ โดยใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกัน กับที่ใช้ในการเปิดข้อมูลของโรงพยาบาล นี่ก็เลยเป็นช่องทำให้มิจฉาชีพ สามารถที่จะปล่อยตัวไวรัส Ransomware เนี่ยผ่านเข้ามาได้ แล้วก็ล็อกข้อมูลของโรงพยาบาลเอาไว้ครับ
มันก็เป็นจุด doc นามสกุลอะไรไม่รู้ จุด Excel อะไรต่างๆ ไฟล์ที่เราใช้อะเปิดไม่ออก แล้วมันก็เรียกเงินมีป้ายขึ้นมาบอก ให้โอนเงินมาให้มันเป็นบิตคอยน์แล้วมันจะให้ key มา อืม แบบนี้
อย่างคนที่จะเข้าไปทำในระบบของโรงพยาบาลหรือหน่วยงานต่างๆได้เนี่ยทำไมเขาถึงเข้าไปทำได้อะคะอาจารย์มันมีวิธีการยังไง
หมายถึงว่า ransomware เข้ามาได้ไงหรอ
ใช่
มันอาจจะหนึ่งส่งเมลมาของคนในโรงพยาบาลมันก็หาไม่ยากใช่ไหม แล้วมันคงไม่ส่งมาบอกว่ามันเป็น ransomware หรอกนะ มันก็ส่งมาเป็นโปรโมชั่นนะข้อมูลโควิด อะไรอย่างเงี้ยให้คนหลอกให้คนเปิดพอเปิดโปรแกรมมันก็ทำงาน
นอกจากช่องทางที่ตัวไวรัสสามารถเข้ามาในระบบได้แล้วเนี่ยนะครับ นายปริญญายังเปิดเผยว่ากรณีที่เกิดขึ้นกรณีนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับ แต่ว่าเคยเกิดขึ้นมาต่อเนื่อง เกิดขึ้นมาเป็น สิบ ปีแล้ว ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในบ้านเรา แล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยจะเป็นมิจฉาชีพ เป็นคนร้ายชาวต่างชาติทำงานกันเป็นกลุ่มนะครับ ประมาณสัก สิบ คนขึ้นไป โดยคาดว่าทั่วโลกเนี่ยน่าจะมีอยู่มากกว่าร้อยกลุ่มด้วยกัน แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งยุโรปตะวันออก ฝั่งรัสเซีย และก็เกาหลีเหนือ วิธีการของเขาก็คือมิจฉาชีพเนี่ยจะทำผ่านหน้าต่างลิงก์โฆษณาผิดกฎหมายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาชวนเล่นการพนันออนไลน์ ซึ่งเราจะสามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ทีนี้เมื่อเหยื่อกดเข้าไปในลิงก์นั้น ไอ้เจ้าตัว ransomware เนี่ยมันก็จะปล่อยไวรัสเข้าไปล็อกไฟล์ข้อมูล สามารถที่จะเปิดข้อมูลนั้นได้อีกนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีป้ายข้อความเด้งขึ้นมาเรียกร้องเงิน เราจ่ายเงินไปเพื่อแลกกับรหัสในการปลดล็อกข้อมูลดังกล่าว ทีนี้ข้อมูลจากนายปริญญาก็สอดคล้องกันกับทางพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอนะครับ ท่านรองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าปอท ที่ท่านก็เปิดเผยข้อมูลเทียบเคียงกันกับกรณีของโรงพยาบาลสระบุรีที่ถูกโจมตีระบบล่าสุด โดยระบุว่าในอดีตเนี่ยก็มีหลายบริษัทครับที่ไม่สามารถจะกู้ข้อมูลในระบบคืนมาได้จำเป็นจะต้องจ่ายเงินค่าไถ่ไป แล้วก็ยังพบว่าเป็นไวรัสมัลแวร์ชนิดหนึ่ง ที่พบว่ามันเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว ทีนี้ผู้ก่อเหตุเขาก็จะมักส่งเป็นลิงก์ข้อความลักษณะจูงใจ พอมีผู้หลงเชื่อกดลิงก์เข้าไป ระบบของเราระบบของท่านก็จะถูกเจาะข้อมูลทันทีครับ
อุปกรณ์ขององค์กรหรือส่วนตัวก็ดีนะครับ ซอฟต์แวร์เนี่ยอยากให้ใช้ซอฟต์แวร์ที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับมีการอัปเดตตลอดรวมถึงโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับก็ต้องใช้ การสแกนตลอดเพื่อป้องกัน สิ่งแปลกปลอมนะครับเว็บไซต์อันตรายหรือว่าลิงก์อันตรายที่มันจะเข้ามาแฝงแล้วก็เข้ามาโจมตีระบบของเรานะครับส่วนตัวบุคลากรเนี่ยอันนี้ต้องตระหนักเป็นพิเศษนะครับอย่าไปกดลิงก์แปลกๆอย่าไปเปิดอีเมลที่ดูแล้วมันไม่มีที่มาที่ไปนะครับซึ่งไวรัสพวกนี้มันก็จะแฝงมานะครับเรียกว่า phishing ก็คือการหลอกลวงให้เราเข้าไปเปิดให้เราเข้าไปกดนะครับเขาก็จะเข้ามาในระบบได้นะครับสุดท้ายนะครับ ต้อง backup ข้อมูลนี้สำคัญนะครับ ทำให้เราไป
ขณะที่ทางด้านพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถนะครับหัวหน้าเพื่อประสานความร่วมมือกับศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือว่า Anti-Fake News Center เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่ก่อเหตุอยู่ในแถบยุโรปเนื่องจากว่าในต่างประเทศเนี่ยเคยเกิดเหตุลักษณะนี้อยู่บ่อยครั้งอีกทั้งยังไม่เคยพบว่ามีแฮกเกอร์คนไทยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้มาก่อน และก็ยอมรับด้วยนะครับว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสามารถติดตามตัวมิจฉาชีพเหล่านี้ได้ คุณผู้ชมครับปกติแล้วเรื่องของระบบไซเบอร์ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันนี้มีปัญหาบ่อยหน่วยงานของทางทางการทางภาครัฐที่เป็นผู้ดูแลเรื่องนี้เนี่ยเดิมทีเดียวก็เป็นหน้าที่ของปอทแต่ว่าล่าสุดนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการจัดตั้งเป็นกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่เพื่อรับเรื่องที่มีปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดเอาไว้ครับ ที่ผ่านมานะครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทก็จะเป็นหน่วยงานหลักนะครับที่เข้ามามีบทบาทสำคัญเมื่อเกิดกรณีอย่างเช่นแฮกเกอร์ส่งไวรัสโจมตีโรงพยาบาลสระบุรีล่าสุดหรือว่ากรณีการถูกหลอกลวงทางออนไลน์แต่ว่าปัจจุบันครับคดีลักษณะนี้เนี่ยมันมีมากขึ้นระดับหน่วยงานกองบังคับออนไลน์ ทางออนไลน์แต่ว่าปัจจุบันครับคดีลักษณะนี้เนี่ยมันมีมากขึ้นระดับหน่วยงานกองบังคับการอาจไม่เพียงพอแล้วทำให้ถ้าย้อนไปเมื่อ สี่ถึงห้า เดือนก่อนเนี่ยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการจัดตั้งกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขึ้นมาใหม่ครับหรือว่าเรียกง่ายๆก็คือกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ในช่วงเดือนตุลาคมนี้โดยเป็นหน่วยงานหลักแล้วนะครับทีนี้เป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบคดีไซเบอร์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั่วราชอาณาจักร สำหรับโครงสร้างขององค์กร ของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งกองบังคับการอำนวยการอย่างเช่นฝ่ายยุทธศาสตร์ฝ่ายงบประมาณฝ่ายการเงินฝ่ายกฎหมายและวินัย ฝ่ายกิจการต่างประเทศและก็ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่วนที่สองคือกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็จะมีกองบังคับการนี้ตั้งแต่กองบังคับการหนึ่งถึงกองบังคับการห้าแต่ละกองบังคับการประกอบไปด้วยส่วนสำคัญต่างๆอย่างเช่นกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษแล้วก็มีกลุ่มงานสอบสวน ถัดมากลุ่มที่สามกองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยีก็จะมีส่วนงานอย่างเช่นกลุ่มงานตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานดิจิทัลกลุ่มงานสนับสนุนทางไซเบอร์กลุ่มงานป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกลุ่มงานรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์และก็กลุ่มงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ตด้วย ส่วนตำรวจที่ถูกบรรจุใหม่เข้าไปยังกองบัญชาการนี้จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่ถูกโอนย้ายมาจากกองบัญชาการอื่นๆนะครับณเวลานี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นของโรงพยาบาลสระบุรีก็มีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ดำเนินการกันต่อเนื่องนะครับเบื้องต้นเพื่อความปลอดภัยก็ไปเช็คดูว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกหยิบไปใช้ในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องที่มันผิดกฎหมายหรือไม่สำหรับข้อมูลที่ถูกแฮ็กนะครับแต่เบื้องต้นก็ยังไม่พบว่ามีข้อมูลอะไรที่หลุดออกไปแต่ว่าปัญหาณตอนนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเห็นชัดเจนผลกระทบต่อคนไข้แล้วก็คนที่ไปรับการรักษาพยาบาลที่นั่นอาจจะต้องใช้เวลาติดตามกันต่อครับว่าท้ายที่สุดแล้วจะสามารถ ดูแลแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดนี้ได้อย่างไรบ้างนี่คือทั้งหมดของเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ